ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจอปัญหาเดียวกับผมครับ เวลาออกไปเรียนไปทำงานนอกบ้านหรือหาที่อ่านหนังสือเงียบๆในคาเฟ่เนี่ยแล้วเน็ตมันดันช้าเน็ตค้างบ้างหรือ Wi-Fi ไม่เสถียรเนี่ยเป็นอะไรที่หงุดหงิดมากเลยครับทุกคน ตั้งแต่ผมได้พกตัวนี้นะครับชีวิตผมสบายมากครับแล้วก็สงบจริงๆครับนี่คือ Tenda MF3 Pocket Wi-Fi ครับเป็นเราเตอร์พกพาที่เล็กที่สุดเท่าที่ผมเคยใช้มาเลยนะครับแบบมันเล็กมากๆเลยครับทุกคนผมเป็นคนหนึ่งเลยนะครับที่ชอบออกไปทำงานนอกบ้านครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันได้ feel ดีนะครับไปนั่งคาเฟ่อะไรเงี้ยครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าบางวันเนี่ยผมก็ใช้คอมใช้แท็บเล็ตบางวันก็ใช้มือถือแล้วผมก็ต้องแชร์จากมือถือใช่ไหมครับแล้วเน็ตเนี่ยมันดันช้ามากๆเลยครับทุกคน Wi-Fi คาเฟ่ก็แชร์กันหลายคนเน็ตมหาลัยบางวันดีบางวันก็หายเลยนะครับแล้ว hotspot จากมือถือนี่ก็กินแบตหนักมากมือถือก็ร้อนความเสถียรก็ไม่ค่อยคงที่เลยครับสุดท้ายผมเลยเริ่มมีเน็ตของตัวเองไปเลยครับและ Tenda MF3 นี่แหละครับที่ตอบโจทย์แบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยครับนี่คืออุปกรณ์ภายในกล่องนะครับเขาจะให้คู่มือมาแล้วก็ตัวแบตสำรองนะครับแล้วก็ตัวเครื่องนะครับและสิ่งที่สำคัญเลยนะครับมันเบามากเลยครับทุกคนแล้วมันเล็กมากแบบสามารถใส่กระเป๋ากางเกงก็ยังได้ครับเป็นดีไซน์เรียบๆมินิมอลไม่มีอะไรเยอะเลยแต่ดูเป็น gadget ที่ใช้งานได้จริงมากที่สุดเลยครับและสิ่งที่สำคัญเลยนะครับตัวเครื่องเนี่ยมีประกัน1ปีนะครับจากศูนย์ไทยโดยตรงเลยครับและเราเนี่ยสามารถเปิดฝาหลังได้เลยนะครับเพื่อเอาแบตเนี่ยไปใส่ในตัว Pocket นะครับแบตก็ให้มาที่ 2,100 แอมป์นะครับซึ่งสำหรับ Pocket Wi-Fi แล้วเนี่ยถือว่าโอเคมากเลยนะครับและมีการเคลมว่าอยู่ได้ประมาณ 7-8 ชั่วโมงเลยนะครับจุดที่ทำให้ผมเลือกตัวนี้ก็คือถึงมันจะเป็น Pocket Wi-Fi 4G นะครับไม่ใช่ 5G แต่เขาใส่ Wi-Fi 6 มาให้แล้วนะครับความเร็ว Wi-Fi สูงสุดที่ได้ก็คือประมาณ 286 เมกครับสำหรับคนทั่วไปแล้วเนี่ยมันล้นพอสำหรับทุกอย่างแล้วนะครับไม่ว่าจะดูวิดีโอเรียนออนไลน์ดู Netflix ส่งไฟล์ Final Pro ทำงานแชร์ไฟล์หรือแม้แต่ไลฟ์สดก็ได้หมดเลยครับทุกคนบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับหลังจากที่เราได้ใส่แบตแล้วนะครับเราก็กดค้างตรงปุ่มด้านขวาครับมันก็จะขึ้นสีเขียวนะครับหรือมันก็คือไฟบอกสถานะนั่นเองครับมันก็จะมีการบอกสถานะแบตเตอรี่ความแรงของสัญญาณครับทุกอย่างก็จะดูง่ายมากครับมันเหมือนออกแบบมาเพื่อให้คนที่ต้องพกทุกวันแล้วก็ไม่ต้องมานั่งดูอะไรแบบเยอะแยะนะครับเหมือนมันออกแบบมาเพื่อคนที่ชอบอะไรที่ไม่ต้องแบบเยอะแยะก็คือถือแบบแล้วก็ดูดีเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับมันก็จะมี Wi-Fi ขึ้นครับก็คือชื่อ Tenda 04CBB7 ครับก็จะขึ้นเลยนะครับว่าจะเป็น Wi-Fi 6 นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าเครื่องเราจะต้องรองรับด้วยนะครับไม่ใช่ว่าทุกเครื่องจะรองรับนะครับแต่ปัจจุบันผมคิดว่ามือถือรุ่นใหม่ๆก็น่าจะอัปเดตเป็น Wi-Fi 6 กันหมดแล้วนะครับและตรงมุมของเครื่องนะครับก็จะมีรหัส Wi-Fi ให้เราได้ใส่นะครับก็จะเป็นแบบที่เขาตั้งมาให้เราก่อนหน้านี้นะครับแต่เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนเปลี่ยนด้วยว่ามันจะเปลี่ยนยังไงนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปสอนนะครับเดี๋ยวผมจะใส่รหัสให้ทุกคนดูกันก่อนนะครับว่าพอเราใส่ไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับมันก็จะแบบใส่ที่เขาให้มานะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็รอให้เครื่องเนี่ยมันประมวลผลนิดนึงนะครับและหลังจากนั้นมันก็เชื่อมต่อได้เลยครับและความเร็วเน็ตเนี่ยมันขึ้นอยู่กับซิมเราด้วยนะครับว่าเราเนี่ยสมัครโปรอะไรนะครับทุกคนอย่าไปโทษตัว hotspot นะเว้ยถ้าหากมันไม่ ไม่เร็วหรือว่ามันไม่แรงนะครับจริงๆมันอยู่ที่ตัวซิมเราด้วยนะครับทุกคนอันนี้ผมสมัครเป็นโปร30 เมกนะครับไม่ลด speed ด้วยของ dtac ก็ตรงปกอยู่นะครับและถ้าหากทุกคนใช้แบบลด speed ใช่ไหมครับผมบอกเลยว่าจะหมดไวมากเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยมันแรงมากในการแบบรับ hotspot มาแล้วก็ปล่อยนะครับดังนั้นเนี่ยเราลองใช้แบบไม่ลด speed ดูนะครับก็น่าจะไวมากๆเลยในฝั่งสัญญาณ 4G นะครับตัวนี้เนี่ยรองรับความเร็วดาวน์โหลดสูงสุดประมาณ150 เมกเลยนะครับและอัปโหลดประมาณ50 เมกครับซึ่งในการใช้งานจริงเนี่ยมันเสถียรกว่าปล่อยฮอตสปอตจากมือถือเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนและสุดท้ายแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ความเร็วเน็ตของเรานะครับเราอย่าไปโทษตัวฮอตสปอตนะครับขอย้ำอีกรอบนึงเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปตั้งชื่อ Wi-Fi ของเรานะครับกดที่รูปฟันเฟืองได้เลยนะครับหลังจากนั้นเราก็เลื่อนมาล่างสุดเลยนะครับเราก็จะเห็นที่เป็นการเขียนว่าจัดการเราเตอร์นะครับเราก็กดตรงจัดการเราเตอร์ได้เลยครับแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะเด้งไปตรงหน้าเบราว์เซอร์นะครับมันก็จะขึ้นว่า Welcome นะครับ to 4G LTE Mobile Wi-Fi นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็กด Start ได้เลยครับและมันก็จะเด้งไปให้เราเนี่ยเปลี่ยนชื่อเราได้เลยนะครับเป็นชื่อ Wi-Fi นะครับและสิ่งที่พิเศษมากๆเลยนะครับมันมีโหมดประหยัดพลังงานให้เราด้วยครับถ้าเราไม่มีอุปกรณ์เนี่ยเชื่อมต่อภายใน10นาทีใช่ไหมครับ Wi-Fi ก็จะมีการปิดให้เราอัตโนมัติเลยครับอันนี้จะช่วยประหยัดแบตดีมากครับถ้าเราเผลอแบบทิ้งไว้ตอนเดินไปซื้อกาแฟหรือไปทำอย่างอื่นเนี่ยมันก็จะช่วยเราได้ดีมากๆเลยหลังจากที่เราได้มีการตั้งรหัสตั้งชื่อ Wi-Fi แล้วนะครับเราก็กดเซฟได้เลยนะครับหลังจากนั้นมันก็จะเด้งให้เราแบบว่าถูกต้องก็คือแบบเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ต้องใส่รหัสใหม่นะครับเพราะว่ามันรีให้เราใหม่หมดเลยนะครับและสิ่งที่ทุกคนยังไม่รู้นะครับก็คือว่าเราเนี่ยสามารถพกตัวเนี้ยเดินทางต่างประเทศได้นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยรองรับผู้ให้บริการ 4,100 ค่ายทั่วโลกเลยนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยอาจจะมีการแบบเขาเรียกว่าไปเที่ยวต่างนอกเลยอะแล้วแบบเราจะต้องใช้ Wi-Fi เราก็สามารถพกมันไปได้ครับไม่ว่าจะไปประเทศไหนเนี่ยเราก็ซื้อซิมประเทศนั้นใส่แล้วใช้ได้เลยครับโดยที่ไม่ต้องไปตั้งค่าไม่ต้องไปปลดล็อกไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยครับมันเหมาะสำหรับคนที่ชอบเดินทางมากๆครับบอกเลยว่ามากๆจริงๆครับและที่สำคัญแบตก็อึดด้วยครับถ้าหากเราเนี่ยไม่ได้พกออกข้างนอกใช่ไหมครับเราก็แค่ชาร์จมันตั้งไว้ครับแล้วก็ถอดแบตออกได้เลยก่อนหน้านี้นะครับว่าตัวเนี้ยมันรองรับ Type C นะครับก็คือว่าเราเนี่ยสามารถใช้ power bank เนี่ยชาร์จเข้าได้เลยนะครับบางทีแบบเราพกพาแล้วแบตมันหมดพอดีเราก็สามารถเสียบได้เลยครับและถ้าหากไฟด้านล่างขึ้นสีส้มนะครับก็แปลว่าแบตเราหมดแล้วนะครับเราก็สามารถชาร์จเพิ่มได้เลยครับถ้าหากใครไม่มีสายชาร์จเราก็ใช้สายชาร์จที่เขาแถมมาให้ได้เลยนะครับส่วนอันนี้ผมก็ได้มีการบอกไปแล้วนะครับว่าเราสามารถถอดแบตแล้วก็เสียบปล่อยฮอตสปอตได้เลยนะครับเป็นอะไรที่สะดวกมากๆถ้าหากเราไม่ได้ออกไปด้านนอกบ่อยนะครับเผื่อบางคนกลัวแบตเสื่อมนะครับจริงๆมันสามารถหาเปลี่ยนได้มั้งครับในเน็ตหรือว่าเราสามารถสั่งมาเพิ่มได้เพราะว่าแบรนด์เทน่าเนี่ยก็เหมือนจะดังอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาก็มีผลิตภัณฑ์ที่เยอะมากๆเหมือนกันครับตัวอุปกรณ์ก็ดูแบบไม่ได้ดูเชยหรือว่าดูอะไรเลยนะครับมันดูแบบเราเป็นสาย tech อะผมเชื่อว่ามันมีประโยชน์ต่อทุกคนมากๆและซื้อมาประมาณ800กว่าผมรู้สึกว่าคุ้มแล้วแหละสำหรับคนที่ชอบความคล่องตัวนะครับเน้นแบบเบาเลยก็คือแบบตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานมันได้ทั้งวันแล้วก็พกมันได้แบบสบายๆเลยครับและเป็นตัวหนึ่งเลยนะครับที่เหมาะกับคนวัยทำงานมากๆหรือว่าคนที่เรียนมหาลัยทำงานนอกสถานที่ทำคอนเทนต์หรืออยากมีเน็ตส่วนตัวที่พกได้ตลอดเวลาก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์มากๆเลยครับและมันยังเล็กกว่า power bank ผมอีกนะ คือแบบคิดว่า power bank ผมเนี่ยมันบางแล้วนะครับ10,000 แอมป์แต่พอมาเจอตัวนี้ก็คือแบบทั้งบางทั้งเบากว่าเลยเพราะในยุคปัจจุบันเนี่ยทุกคนก็จะทำงานนอกสถานที่กันเยอะเราคิดว่ามันเป็นตัวหนึ่งเลยที่น่าจะได้ใช้จริงเพราะว่าทุกคนเนี่ยใช้เน็ตกันทุกวันอยู่แล้วผมเชื่อว่าไม่มีใครหรอกที่ไม่ใช้เน็ตในหนึ่งวันอะ แล้วแบบมันเป็นอะไรที่มันดีมากๆผมรู้สึกว่าอยากจะแนะนำจริงๆแล้วก็ผมก็ได้ใช้จริงนะครับแบรนด์ไม่ได้มีการจ้างอะไรผมเลยนะผมได้ใช้แบบมันจริงๆเลยและพวกคะแนนร้านค้าต่างๆตัวสินค้าใน Shopee Lazada ก็ออกไปทางที่ดีนะครับดีกว่าแย่นะครับแล้วก็คนก็จะบอกว่าเป็นตัวหนึ่งเลยที่รู้สึกว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรเลยแล้วก็มีปัญหาน้อยที่สุดแล้วครับและยิ่งถ้าหากทุกคนเนี่ยมีซิมรายปีที่ไม่ลด speed ใช่ไหมครับทุกคนเนี่ยใช้ได้สบายเลยครับแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยปล่อยความแรงแบบแรงมากๆเลยนะครับผมใช้มันทุกวันจริงๆนะครับตอนเรียนตอนทำงานกลางคาเฟ่หรือว่าเวลานั่งรถไฟฟ้านะครับมันก็ช่วยเราได้ดีมากๆแล้วก็ส่งไฟล์ก็ไวกว่าเน็ตฟรีหลายที่มากๆเลยนะครับมันทำให้ชีวิตผมเนี่ยง่ายขึ้นมากแล้วก็ตอบโจทย์ผมมากๆเลยในชีวิตประจำวันนะครับจริงๆมันก็มีแอป Tenda ด้วยนะครับแต่อยากบอกข่าวร้ายครับว่า มันไม่สามารถเชื่อมได้นะครับเพราะว่า มันเป็นตัวเล็กแล้วก็ไม่ได้แบบเป็นเราเตอร์ที่แบบว่าอยู่ในพวกออฟฟิศหรือว่าแบบที่มันเป็นแบบขนาดใหญ่อะครับผมก็รู้สึกงอนเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่ามันก็มีไว้เฉพาะแบบเขาเรียกว่าเราเตอร์ที่เป็นเราเตอร์ที่แบบตั้งโต๊ะนะครับอันนี้ก็ ทุกคนอย่าไปโหลดกันนะเพราะมันโหลดไม่ได้อยู่แล้วนะและผมขอสรุปเลยนะครับว่าเป็นตัวหนึ่งเลยที่ผมให้100เต็ม10เลยครับเพราะว่าเน็ตไวมากๆและมันเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตผมเนี่ยมันง่ายขึ้นจริงๆย้ำไปกี่รอบแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ดีอะผมอวยแบบอวยจริงๆเลยมันเป็นสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยลองซื้อใช้ดูครับงบไม่ถึงพันบอกเลยว่าใช้ดีมากๆครับดีกว่าไปซื้อตัวที่มันราคาแบบ ราคาถูกแล้วมันรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไรแล้วก็ลองมาใช้ตัวประมาณแบบ เกือบพันหลักพันเลยก็ถือว่าดีมากๆแล้วและในวันนี้ผมก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นเลยนะครับสวัสดีครับ